บาท เดี๋ยวน้องฤทธิ์เซ็นให้สดๆเลยนะครับ ข้างหนึ่งคุณหนุนนอนอีกข้างหนึ่งนี่เดี๋ยวเขียนเป็นรูปหัวใจของน้องฤทธิ์เลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดินหายไปไหนแล้ววะพี่
นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
เฮ้ยโอ้โหไอ้นุ้ย
ฮะ
เขามีตังค์
อ๋อมีตังค์
มึงก็ระแวงมั่วซั่ว
มาเลยคุณพี่คุณพี่มาเลย
อยู่นี่อยู่นี่
มาแล้ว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 
เออ
อ่ะเชิญครับ
แสนหนึ่งมีแน่แน่
เชิญเลยครับ
คือจริงๆคุณ
เชิญฮะเชิญ
เชิญเลยครับ
พี่เขา
ครับ
เชิญเลยเชิญเลย
ไม่อยากออกสื่อ
แต่พี่ว่าราคาหกสิบบาทอะไปแล้ว
อ่ะลิศลิศอ่ะ
อ่ะเซ็นให้ด้วยเซ็นให้ด้วย
อ้าแขนรับอ้าแขนรับเจ๊หน่อยเร็ว
เพราะคุณพี่เขาไม่อยากออก
อ้าแขนรับเจ๊หน่อย
มาเลยมาเลยมาเหอะมาพี่มาเหอะ
สื่อ
มาเร็ว
มามา
เอาหน้าเอาก่อนหน่อยก่อนหน่อยเออ
มาเร็ว
ก่อนหน่อยลิศก่อนหน่อยลูก
กอด
อันนี้รอบก่อนเพิ่งเอาหมอนข้างนี่ไปอีกแสนหนึ่ง
เออ
ช่วยน้ำท่วมเหมือนกันนะฮะ
แล้วที่สำคัญลิศเขียนว่านอนข้างๆลิศนะครับ
เรียกว่าที่บ้านมีชุดเครื่องนอนของลิศครบชุดแล้วนะฮะ
อันนี้อันนี้คุณอะไรครับ ขอบคุณพี่อ้อมมากขอเสียงมือให้กับพี่อ้อมช่วย
ยอม
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ทำบุญด้วย
ครับ
ขอบคุณฮะ
อ่ะเดี๋ยวลิศ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ครับเอาถ่ายรูปหน่อยฮะถ่ายรูปหน่อย
นี่แหละครับ เวลาคนมีเงินจะไม่ค่อยชอบออกสื่อ นะครับพี่ออม ขอบคุณมากครับแสนหนึ่งพวกแกให้มีตังค์หรอกแหละ
อ้าวอ้าวผมผมว่าอย่างนี้เลยดีกว่าหอมแก้มเป็นกำลังใจซะหน่อยดีกว่านะ
เอาหอมแก้มหอมแก้ม
เออหอมแก้มเป็นกำลังใจหน่อยหอมแก้มเป็นกำลังใจ
จบหนึ่ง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 
สักนิดหนึ่งพี่
เอาสักนิดหนึ่งสักนิด
เออ
นานๆ
หนึ่ง
เออเออ
ทีเร็ว
สักนิดหนึ่ง
นานๆทีจัดไปจัดไป
เอาเลยน้อง
เออหนึ่งสองสาม
จัดไปเก็บครับครับ
หนึ่งสองสาม
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ
โคตรคุ้ม โคตรคุ้มเลย
คุณตรงนี้เลยครับ
หกสิบบาทเป็นไงล่ะหกสิบ
ยังไม่หมดแค่นี้นะฮะ
บอกแล้วคุ้มกว่ากันเยอะ
ฤทธิ์จะพึ่งไปฮะฤทธิ์จะพึ่งไปฤทธิ์ฤทธิ์
อ่ะน้องเรสน้องเรส
ทำไมน้องเล่นอัน
แฟนคลับฤทธิ์นะฮะรวบรวมเงินนะครับบริจาค แปดพันแปดร้อยแปดสิบหก บาทให้กับน้ำท่วมด้วย
ขอเสียงปรบมือด้วย
อ่ารับมอบหน่อยรับมอบ
โอ้โห ดูผมว่า
ยกมือหน่อยใครบริจาคกลุ่มไหนฮะยกมือหน่อยแล้ว
หน่อย
ขอบคุณแฟนคลับน้องเลดด้วย
เอาปรบมือปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ ถ้าพี่เป็นลิศนี่พี่ดีใจตายเลยเนาะ
พี่ฤทธิ์เชิญครับพี่ฤทธิ์เชิญ ฤทธิ์เชิญนะขอบคุณ
แฟนคลับน่ารักกันขนาด
นะฮะ
ยังมีอีกนะยังมีอีกนะครับ
นี้